กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกูสุคนมื้อนี้ก็พบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ
สวัสดีค่ะ เพิ่มเติม ตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตำเหลา ทะเลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมี
หมึก
หมึกมีกุ้งแล้วก็หมึกกระดองพี่น้องเอ้า
หมึกกระดองหั่นแล้วพี่น้อง
ผักเฮาก็มีผักบุ้ง แล้วก็มีสลัดมีแคบหมูมีมะเขือ
มะระพี่น้องมะระจีนหั่นอยู่นะ
มะระจีน หลายคือเก่าพี่น้องผักก็มาเป็นชนคือเก่าพี่น้องเอ้าพี่น้องก่อนสิกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากกำลังใจสาวในพ่อครัวได้พี่น้องเด้อมา พี่น้องแซ่บๆน้ำกำ
มาเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่พี่น้องมาแซ่บนำกันจ้ะ
มาลงมือ
ข้าวเหนียวก็อยู่ในถุงนี่เนาะ
เบิ่งพี่น้องตำเชียน้ำปลาร้าหลายๆเผ็ดๆคือเก่าพี่น้อง
มายุบซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฝั่งไร่ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศมากินนำกันเด้อจ้ะเนาะ <laughs> แต่ชาวนาอยู่ฝั่งไทย จำข้าวเหนียวก่อน การแสบท้อง
รสเด็ดเผ็ดคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศการเลิกการเลิกงานคือเก่า พี่น้อง
ฝนจะตก
ยามแรงๆมืดฝนหน่อยนึงพี่น้อง
ฝนตกฟังอ่ะ
อืม
พี่น้องบ่เห็นแล้วเนาะ หันกล้องมาทางพี่พี่น้อง
ฝนจะตกแล้วพี่น้อง
ถ้าหันกล้องไปทางถนนเห็นท้องฟ้า เห็นแล้วล่ะ ข้าวเหนียวพี่น้อง บ่ให้สาวสาวในอ้วนอย่างไรกินทั้งข้าวกินทั้งอัน <laughs> หวานประกอบเลยเด็ก อืมหัวปลาหมึกพี่น้องมันหนอนมัน อืมวะ
ละ
อืม โห มาพี่น้องมา กินต่ำกินหลายคนแสบเนาะเพราะ
หมึกกระดองเขาหั่นนะพี่น้องตัวมันใหญ่
ครอบครัวมาเอาข้าวเหนียวพี่น้องอะ เผ็ดอยู่เลยพ่อครัว มื้อนี้พ่อครัวคืออยากแบบนี้พี่น้อง ตำเหลา
เหลาทะเลพี่น้อง
เบาลง พอแล้วครับ มันเงียบฝนจะตกแน่เลย
ร้อนเนาะลมก็บ่มี
อบเอา
ถ้าพี่น้องจะให้กินนะก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อจัดให้พี่น้อง
หาแนวยากอ่ะบ่มีคือกันแล้วแต่พี่น้อง คืออยากกินลาบเทา <laughs> ขนาดกินตำได้ขึ้นเลยปะเนี่ย
ถ้าเท่าก็บ่ค่อยมีพี่น้อง เท่าก็แบบมันแห้งมันบ่ค่อยแซ่บคือบ้านเฮาพี่น้องที่สด
บ้านเฮาธรรมชาติเนาะปะ
แต่พวกโคกอะ มักไปของกินบ้านเฮาไว้พี่น้อง ของกินธรรมชาติบ้านเฮาแต่นี่มันค่อยมีพี่น้องอยู่กรุงเทพ ก็เลยกินแบบนี้แหละพี่น้อง พอพอครัวกลับบ้านแบบพี่น้อง ได้ถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่ง ที่บ้าน
รอให้สาวนายกลับบ้านพี่น้องกับครอบครัวมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ รอซื้อรางวัลที่หนึ่งก่อน
บ่ได้ชื่อหวยครับพี่น้องเขียนชื่อจังได๋ล่ะ
คุยเรื่องหัวแล้วแบบนี้ อยู่มาจนเกือบจะสิบเอ็ดปีแล้ว
เพชรคือเก่าเนาะสีแดงใจวายแล้ว บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง
เขากินอันนี้มันเจ็บเหงือก ต้องตัดแล้วเอาแบบ ผักเฮาก็บ่เพิ่นเด้อมันนี่
เอา กินไปกินมาก็หมดตัวพี่น้องเว้ย ผักยังเหลือมื้อนี้พี่น้องผักบ่หมดพี่น้องเก็บไว้กินวันหลังก็ได้นะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่ง เบิ่ง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ตำเราปลาหมึกกับตำปลาหมึกทะเลนี่ก็หมดพี่น้องเว้ย
แซ่บคักพี่น้อง
เอาแซ่บเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากเป็นใจสาวในพ่อครัวได้พี่น้องเด้อเอา
กราบคำว่าสวัสดีสบายด
ครับสวัสดีสบายดี
ี